ติดตามบรรยากาศการถ่ายทอดสดทั่วโลก นับถอยหลังไปพร้อมๆ กัน เพื่อจะเป็นการประกาศก้องในการเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมอิ้วเมี่ยนโลก ครั้งที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2566 World Iu Mien Festival 2023 ณ จังหวัดน่าน นับถอยหลังไปพร้อมๆ กันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆ ครับ นี่คือสัญลักษณ์ และเสียงสัญญาณแห่งความสุขความเจริญรุ่งเรืองใจ โดยท่านองคมนตรีท่านพลากร สุวรรณรัตน์ได้กรุณาให้เกียรติเป่า ซึ่งเป็นการเป่าเครื่องดนตรีที่ทำมาจากเขาของกระบือนะครับ และแน่นอนครับ ในโอกาสนี้ท่านประธานเครือข่ายอิ้วเมี่ยนแห่งประเทศไทย จะได้ใช้วาระโอกาสอันสำ